สวัสดีครับผมอยู่กับ Enjoy Jeffy นะครับกับวันนี้รายการขุดเจาะจึกๆครับผม ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ยังติดตามเราอยู่นะผมวันนี้รายการขุดเจาะจึกๆจะมาขุดเจาะเรื่อง นักเรียนนายร้อยครับผม ว่าเส้นทางนี้จะ ฮาริโหดขนาดไหนนะครับผมว่ากว่าจะมาเป็นนักเรียนนายร้อยได้นะครับผมในเส้นทางนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า เหตุแรงจูงใจและแรงบันดาลใจคืออะไรที่ทำให้อยากเป็นนักเรียนนายร้อยครับผม
สวัสดีครับผมนักเรียนใหม่นิติชัยสรรพคุณนะครับ ก็ จบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารนะครับรุ่นที่63นะครับเหล่าตำรวจครับ โรงเรียนก่อนที่เขารับการศึกษาในโรงเรียนเตรียมทหารนะครับโรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็แรงจูงใจที่ได้เป็นตำรวจนะครับ คือ เริ่มจากคุณพ่อครับคุณพ่ออยากให้มีอาชีพการงานที่มั่นคงครับเลี้ยงดูสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้เพราะว่าอาชีพของคุณพ่อเนี่ยค่อนข้างที่จะมีรายได้ที่มันไม่แน่นอนแล้วก็ งานที่เข้ามาค่อนข้างไม่แน่นอนครับ พ่อก็เลยอยากให้ คืออยากให้มีอาชีพที่มันแน่นอนมีรากฐาน ในการ เหมือนเป็นรากฐานสำหรับครอบครัวต่อไปครับแล้วก็เป็นการทำเพื่อ วงตระกูลด้วยครับเพราะว่า ในตั้งแต่เกิดมาครับจนถึงตอนนี้ครับในตระกูลของผมยังไม่มีใครที่จะ เข้า เหมือนเข้ารับราชการแบบเต็มตัว ก็มีผมเป็นคนแรกครับแล้วก็ได้เป็นแรงบันดาลใจให้ น้องหรือว่าหลานต่อไปครับ
เห็นไหมครับว่าแรงบันดาลใจเกิดได้ง่ายๆครับผมเพียงแค่คุณศรัทธาในเส้นทางที่เราชอบครับผมเนี่ยเลยเราไปฟังกันครับผมว่าเขาทำยังไงถึงสอบติดครับถึงได้มาอยู่ในเส้นทางนั้นครับ
ข้อต่อไปก็คือการที่ผมจะสอบติดใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมสอบติดได้ก็คือ เราต้องมีความรู้ก่อนครับซึ่งการหาความรู้นี่เป็นสิ่งสำคัญครับเราต้องหาความรู้ที่มัน ค่อนข้างเข้าถึงและเข้าใจจริงๆครับ ผมเนี่ยเท้าความก่อนว่าผมเป็นคนที่เริ่มต้นในการที่จะ เข้าโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยค่อนข้างช้ากว่าคนอื่นครับคนอื่นอาจจะเตรียมตัว ตั้งแต่อาจจะช่วงประถมปลายเลยครับแต่ผมเพิ่งมาเตรียมตัวตอนประมาณ กำลังจะขึ้นม.ปลายครับคือประมาณช่วงม.3 เทอม2นะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเตรียมตัวช้ากว่าคนอื่นครับแต่ว่า ก็ด้วยความพยายามครับเราต้อง คืออยากทำให้พ่อแม่ครับเพราะยังไงท่านก็แบบตั้งความหวังไว้ค่อนข้างสูงครับ ผมใช้การสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร2 ปีครับปีแรกก็คือสอบไม่ติดครับ สอบไม่ติดเพราะว่า ด้วยเรายังไม่คุ้นชินกับการทำข้อสอบที่ ทั้งจำนวนข้อเยอะแล้วก็เวลาที่มันบีบบังคับครับแล้วก็ยังไม่คุ้นชินกับสนามสอบ อาจจะตื่นคนด้วยคนเยอะครับ สำหรับการเตรียมตัวนะครับก็ การเตรียมตัวในการสอบก็มีทั้ง การเตรียมตัวในด้านวิชาการแล้วก็การเตรียมตัวในด้านร่างกายครับ การเตรียมตัวในด้านวิชาการครับ ยอมรับเลยว่าผมเป็นคนที่ ไม่เก่งวิชาในด้านการคำนวณ หรือพวกสูตรต่างๆเช่น ฟิสิกส์เคมีคณิตศาสตร์นี่ ค่อนข้างด้อยมากครับแต่ผม ได้ใน ทาง เป็นวิชาที่ใช้ความเข้าใจและการจำครับเช่นภาษาไทยสังคม แล้วก็ภาษาอังกฤษครับ ก็มีประมาณนี้ครับ
โอ้โห เห็นไหมครับผม การเตรียมตัวเป็นสิ่งสำคัญมาก และตอนนี้น้องเขาได้สอบติดแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูการใช้ชีวิตข้างในกันว่ามันยากแค่ไหนครับผม กับการที่ต้องไปฝึกข้างในโดยที่เราไม่ได้นอนกินอยู่บ้านต้องไปนอนอยู่ข้างในครับ
เมื่อผมสอบติดใช่ไหมครับแล้ว ได้เข้าไปอยู่ข้างในแล้ว คือมันเกิดเหตุการณ์หลากหลายหลายอย่างมากที่มันเกิดขึ้นกับตัวผมนะครับ หนึ่งเลยคือ การปรับตัวข้างใน มันต้องปรับสภาพจากชีวิตของพลเรือนนะครับจาก เด็กม.ปลายทั่วไปไปเป็น นักเรียนทหารเพื่อ เริ่มต้นที่จะเป็นทหารตำรวจ ในการใช้ชีวิตราชการแบบเต็มตัวครับ คือ ข้างในก็ค่อนข้าง ฝึกหนักครับ ว่าเราก็ต้องมีการเตรียมตัวไปแต่ ผม ค่อนข้างที่จะมีปัญหาใน ช่วงแรกครับในช่วงปีแรกคือ ต้องเล่าย้อนไปตอนที่เตรียมตัวในการ สอบ พละศึกษาครับ เกี่ยวกับทางด้านร่างกายครับ ผมเป็นคนที่เคยมีน้ำหนักตัวเยอะมาก่อนครับเคยอ้วนมาก่อนอ้วนแบบอ้วนมาก ถึงขนาดกับ100 โล แล้วด้วยเวลาที่บีบบังคับครับ ผมก็เลยตัดสินใจใช้การลดน้ำหนักแบบการ ตัดอาหารนะครับ คือแบบว่า เลือกที่จะ ไม่กินอย่าง คนที่ลดน้ำหนักบางคนนะครับก็จะมีวิธีการลดน้ำหนักแบบควบคุมอาหารลดปริมาณอาหารแต่ของผมคือตัดเลยเลือกที่จะไม่กินเลย แล้วก็กินต่อมื้อในปริมาณที่น้อยครับ เปรียบเทียบถ้ากินต่อมื้อ คือผมแทบจะกินเรียกได้ว่ามื้อหนึ่ง กินไข่แค่ฟองเดียว ที่เหลือเป็นน้ำหรือเป็น อาจจะผักอีกเล็กน้อยครับ มันเลยทำให้ ผมครับเกิดขาดเหมือนเป็น ขาดสารอาหารครับ แล้วก็พ่วงด้วยกับว่า ด้วยการออกกำลังกายที่มันหนักครับทำให้ มีปัญหาทางด้านกระดูกครับ คือกระดูกเชิงกรานแล้วก็กระดูกสะโพกหลัง มีอาการแตกครับ ก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนักครับ ก็ใช้เวลาพักฟื้นนานมากครับกว่าจะ กลับมาฝึกได้ปกติครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการฝึกข้างใน เป็นเรื่องที่ เราก็ต้องรับให้ได้ครับการฝึกข้างในหลักการฝึกหรือหลักการอยู่ข้างในก็ ทำตามคนส่วนมากให้ได้ครับ เช่นเขาสั่งให้วิ่งเราก็วิ่งเขาสั่งให้ทำอะไรเราก็ทำ เพื่อนวิ่งเราก็วิ่ง แบบนี้ครับประมาณนี้ก็ตอนนี้นะครับณวันที่ถ่ายทำนะวันที่23มีนาคมพ.ศ. 2565นะครับ คือตอนนี้มันเหมือนเป็นช่วงพักครับตอนนี้ผมได้จบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็กำลังจะไป ศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับในวันที่1เมษายนนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็นการเตรียมตัว ผมก็เตรียมตัวในหลายๆด้านนะครับทั้งด้านร่างกายก็ มีการทั้งฟิตร่างกาย ออกกำลังกายตลอดนะครับ รวมทั้ง ทางด้านวิชาการนะครับก็ ในด้านของวิชาการก็ได้มีการซื้อหนังสือมาอ่าน ก่อนที่จะเข้าไปศึกษานะครับเพื่อที่ได้ ทำความเข้าใจบทเรียนที่เราจะเข้าไปเจอครับเมื่อเราเจอบทเรียนแล้วเราจะได้ สามารถทำความเข้าใจได้อย่างง่ายนะครับหรือว่าถ้าเรามีความเข้าใจในบทเรียนแล้วเมื่อเราไปเจอบทเรียนอีกครั้งมันจะทำให้ เป็นการเพิ่มความรู้แล้วก็เพิ่มความมั่นใจและความแน่นในเนื้อหาของเรานะครับ โอเคครับถึงน้องๆนะครับที่กำลังจะคิดว่าจะเดินทางมาทางสายนี้นะครับ คือผมอยากแนะนำให้ทุกคนนะครับมีการเตรียมตัวที่มาเตรียมตัวมาก่อนที่จะสอบเนี่ย ใช้เวลาพอสมควรนะครับไม่ใช่ว่า เราจะ สอบในอีก 2-3 เดือนเราค่อยมาอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็สถาบันกวดวิชานี่ก็ เป็นสถานที่ ที่ค่อนข้างมีผลนะครับในการที่จะทำให้เราสอบติดได้เพราะว่า ในสถาบันกวดวิชาที่เขามี topic ในการที่จะติวเพื่อให้สอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารหรือโรงเรียนเหล่าทัพอย่างเงี้ยครับ เขาจะมีวิธีการ ติวข้อสอบเจาะลึกข้อสอบในแบบของเขานะครับ ยกตัวอย่างเช่นในแบบของที่ของผมก็คือ มีการที่ เขาจะประเมินเด็กจากการให้ทำข้อสอบที่เป็นข้อสอบเก่าครับเขาจะประเมินออกมาว่า เด็กคนนี้ หรือว่าบุคคลคนนี้ อ่อนในด้านไหนแข็งในด้านไหนเขาก็จะเสริมด้านที่อ่อนให้และด้านที่แข็งเขาก็จะไม่ทิ้งครับเขาก็จะประคองไว้ แล้วก็ เราไม่ใช่ว่าเตรียมตัวแค่ ทางด้านความรู้อย่างเดียวนะครับทางด้านร่างกายและทางด้านจิตใจเราก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ เพราะว่าการที่เราสอบเราก็มีทั้งรอบวิชาการและรอบ พละศึกษานะครับ พละศึกษานี่ก็ต้องเตรียมตัวไปให้ดีครับเพราะว่า จำนวนคนสอบมีค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ ถึงเราคิดว่าเราแข็งแรงแล้วหรือเรามีความรู้แล้วคนที่เก่งกว่าเรามีเยอะครับ เราต้องไม่ประมาทนะครับ อย่างผมเคยประมาทตรงที่ว่า เดี๋ยวค่อยอ่านก็ได้เดี๋ยวค่อยอ่านตอนเข้าห้องสอบก่อนเข้าห้องสอบก็ได้ เดี๋ยวค่อยอ่านยังมีเวลาอยู่ ประมาทไม่ได้นะครับ ความรู้มัน บางทีคะแนนของการสอบติดกับไม่ติดอันดับดีหรือไม่ดี วัดกันที่ข้อต่อข้อเลยก็มีนะครับ แล้วก็ ทางด้านร่างกายครับจะบอกว่า เอ้ยผมวิ่งเร็วแล้วตอนนี้ผมวิ่งเร็วแล้ว มันไม่ใช่นะครับอย่าง ผม วิ่งช้ากว่าคนอื่นแค่2 วิ ก็หลายคะแนนนะครับที่ ลดหลั่นกันมา พอเข้าไปแล้วสภาพร่างกาย ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับสภาพจิตใจก็เป็นสิ่งสำคัญครับเข้าไปแล้วก็ต้องอดทนอยู่กับ การที่เขาจะต้องการที่จะฝึกเราให้เป็น ทหารตำรวจ ในแบบของที่เขาต้องการนะครับ เขาก็ต้องมีการฝึกเรา ที่ค่อนข้างหนักมากนะครับ ผมใช้คำว่าค่อนข้างหนักมากเลยทีเดียว ก็ขอฝากไว้ครับ แล้วก็ขอแนะนำนะครับโรงเรียนที่ผมเป็นสถาบันกวดวิชาที่ ผมกวดวิชาก่อนเข้าที่ทำให้ผมสอบติดแล้วก็ทำให้ผมมีวันนี้นะครับก็ สถาบันอ่างทอง Family Cadet Tutor นะครับ ก็ขอขอบคุณ สถาบันนี้ที่ ให้ผม คือทุกคนนะครับ ทั้งครูอาจารย์พี่เลี้ยง โค้ชต่างๆแล้วก็ทั้งเพื่อนๆนะครับ ก็ทำให้ผมแบบ เป็นส่วนช่วยเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จครั้งนี้ของผมนะครับต้องขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับผมกับเส้นทางการเป็นนักเรียนเตรียมนายร้อยครับผมนี่ครับผมเป็นเส้นทางที่ไม่ง่ายเลยนะผมต้องเตรียมตัวให้มากๆก็สำหรับคลิปนี้ครับผมขุดเจาะจึกๆกับนักเรียนนายร้อยครับผมต้องขอขอบคุณน้องม่อนด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Enjoy Jeffy ด้วยนะครับผมว่าคลิปหน้าเราจะไปขุดเจาะจึกๆกับใครและอะไรที่ไหนอย่างไรต่อไปฝากติดตามรับชมด้วยครับผม